หลีกหนีไม่พ้นไม่หลงทาง ไอ้ทางเก่าสามทาง
สวัสดีครับมื้อนี้จักรกฤษณ์ ชาแนล พามาเฝ้าฟาร์มครับ อยู่ฟาร์มอาหลินฟาร์ม หอยนะครับฟาร์มหอยเชอรี่ฟาร์มปูนา แดดครับ ต่างกันกับสองมื้อที่แล้วครับสองมื้อที่แล้วนี่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนตกกลางเว็นครับ นี่ครับ ที่พักเฮ็ดได้ส่ำนี้ครับ ทุนหมด อยู่ตามธรรมชาตินะครับ อาหลินฟาร์มนะครับตั้งอยู่ที่บ้านห้วยตุ่มตำบลกลางมื่นอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับแค่นี้ครับ นี่ครับ แผ่นกล้องรอบๆให้เบิ่งครับ มื้อนี้พักก่อนครับเฮ็ดผู้เดียวบ่ไหวเมื่อย ลูกไปอุดร ไปธุระอุดรครับมื้อแลงก็คงสิกลับมา นี่ครับ บ่อพะยางนะครับ บ่อดินแล้วก็ บ่อคอนกรีตครับ บรรยากาศแดดๆครับ นั่นครับ แดดๆเลยเนาะ ก็เปิด เปิดน้ำหยดไว้ครับทุกบ่อเลยเปิดน้ำหยดไว้ครับ แล้วก็มีรูระบายออกครับ น้ำหยดพร้อมทั้งระบายออก ให้พอกันครับ ตามเฮ็ดเบิ้งน้ำบ่เหม็นนะครับน้ำมีกลิ่นน้ำใสนะครับ ไข่หอยนะครับ ไข่หอยเชอรี่ครับ คลิปนี้เอาจักห้านาที เนาะตอนนี้สามนาทีแล้ว ตัวนี้แหนครับ เสียแรงนับทิ่มไว้ครับแหนไว้ ลงบ่อครับ นี่บ่อดินที่เพิ่งเฮ็ดแล้วครับ ปลูกผักขั้นจองไว้ครับ นี่ครับ เอาไว้ว่าสิเลี้ยงอึ่งครับมึงเนี่ย เดี๋ยวเฟืองมาใส่ เอาเฟืองมาใส่ก้นปวกในปลาเนี่ยมาใส่ครับปวกบุดบ่อยากครับ มันอยู่นี่นี่ครับ อึ่งปวกมันกินกันอยู่นี่นี่ครับ อ่าตัวนี้บ่อดินที่ นี่ก็ไข่กันครับไข่หอยนะครับไข่หอยเชอรี่นะครับ หลายบ่ นี่ครับ นี่นี่ก็มีครับนี่ครับ นี่ครับลูกน้อยๆเต็มเลยครับเห็นไหมครับ ลูกน้อยๆครับลูกหอยเชอรี่น้อยๆครับ ที่บ่อแล้วลงไปกระมังนะครับ นี่ครับถูกกระมังเลยครับ เต็มเลยครับ กำลัง ลวกลงไปครับลวกลงไป ครับ จำลองระบบนิเวศให้ครับมีผักกันจองต้น ทูบนะครับแล้วก็ผือบ้านเฮาครับผืออยู่ข้างกัน ต้นผือ อันนี้ต้นคำปูเนาะพ่อแม่พาเอิ้นมาต้นคำปู ต้นคำปูผักอีหิน ครับ ผักอีหินมีนะครับอยู่น้ำกันก็มีครับกับข้างผักตบนะครับ ข้างผักกันจอง มีผักตบ ข้างผักกันจอง ผักอีหินครับ ผักอีหิน ดูครับไข่ ไข่เจ้าเชอรี่ครับ เก็บทุกมือครับ เก็บทุกมือ อันนี้บ่อที่เตรียมไว้ยังบ่ทันได้ลงครับเอาสำรองไว้ถ้าลงหอยเชอรี่น้อยครับลูกหอยครับ ยังบ่ทันเฮ็ดบ่อท่อระบายน้ำครับเดี๋ยวเฮ็ดครับเฮ็ดแบบนั้น เฮ็ดแบบนี้ครับ เจาะหูใส่ของงอครับท่ากาวนะครับ บ่หลุดนะครับ บ่รั่วนะครับออก ปล่อยน้ำออกสบายชักท่อขึ้นครับ ชักท่อขึ้นน้ำก็จะออกนะครับ นี่ครับน้ำบ่มีกินหรอกครับน้ำบ่มีกิน ผักตบ เป็นตัวฟอกน้ำให้ให้ใสนะครับผักตบ ผักจอกนี่ครับ ช่วยบำบัดน้ำเสียได้นะครับแล้วก็ การยดน้ำไว้ให้ออกซิเจนในตัวครับ ปองแปงปองแปงครับเติมออกซิเจนในตัวแล้วก็ มีทั้งน้ำเข้าน้ำออกครับ ไข่เชอรี่ครับ ถ้าชุดนี้ออกลูกหมดครับบ่ต้องห่วงครับ ผมว่าสิบล้อก็เต็ม นี่ครับ ใส่บอลนี่ทั้งหมดเลยครับ ครับ บ่อผ้ายางนะครับผ้ายางหนา ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ ผ้ายางหนา ศูนย์จุดหนึ่งห้า ครับม้วนละ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทนะครับ กว้างสี่เมตรยาวสี่สิบเมตรนะครับ ผ้ายาง ผ้ายางดำออกมาห้ำบอนะครับใส่สายเคเบิลท้ายรัดออกแบบนี้ครับ ตีไม่คันไม่ดันล่างดันบนจักน้อยครับ สองบอนี่ใหญ่ๆครับ ไปคุณก็ลดลงครึ่งหนึ่งครับ จากบอสอง บอหนึ่งบอสองไปจะลดลงครึ่งหนึ่ง อ่าจะกว้าง กว้างประมาณนี้ครับ ครับ ก็ถือว่าใหญ่นะครับเมตรนะฮะเมตรกว่าครับเมตรหกสิบ สองเมตรกว่าครับ ไปครับ เฮ็ดให้เต็มนี้นะครับ ปีนี้ผมต้องเฮ็ดหาตันให้ได้ครับ เฮ็ดหาตันได้ครับ ผมจะซื้อเพิ่มเข้ามาอีก ซื้อเพิ่มเข้ามาอีกครับ แล้วก็ไข่หอยที่มีอยู่ก็ออกคู่มือครับ ได้หาตันแน่นอนครับ นะครับ ทางคุณกับพ่อแม่พันธุ์นะครับบ่อคอนกรีตพ่อแม่พันธุ์ทางคุณ แดดฮ้อนขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ผู้กดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ จากอาลินฟาร์มนะครับฟาร์มหอยเชอรี่นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ขอบคุณครับสวัสดีครับผม